สวัสดีเจ้า วันนี้มาถ่ายกล้าอินทผลัมนะเจ้า กล้าอินทผลัม เพาะไว้ขายเจ้า ต้นร้อยห้าสิบบาทเจ้า ใครสนใจติดต่อได้นะเจ้า ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สี่ ศูนย์ ติดต่อได้นะเจ้า กล้ามะนาวก็มีขายนะเจ้า กล้าต้นกล้วยน้ำว้าก็มีขายเจ้า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะเจ้า กล้าขนุนก็มีเจ้า กล้าขนุนนี่กล้าสิบบาทเจ้า อันนี้เอาไว้กับลาบเจ้า ต้นคำใต้ หรือใบกระถิน อันนี้ต้นข่าเจ้า ต้นมะกรูด เอาไว้ใส่แกงอ่อมนะเจ้า มะนาว มะนาวนี่ก็ขายตามราคาท้องตลาดนะเจ้า ใครสนใจก็มาซื้อที่บ้านก็ได้เจ้า ถ้าบ้านใกล้ๆกันนะเจ้า หรือจะติดต่อตามเบอร์โทรได้นะเจ้า ต้นอินทผลัมนี่ถ้าซื้อเยอะๆมีส่วนลดตัวนะเจ้า อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะเจ้า รุ่นแรกนั้นขายไปแล้วเจ้า อู้กันได้เจ้าเรื่องราคาเจ้า ใครสนใจก็ติดต่อมานะเจ้าตามเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ หก สี่ ศูนย์ เจ้า สนใจก็ติดต่อได้นะเจ้า กล้าอินทผลัมเจ้า ถ่ายตอนเย็นถ่ายจะมืดหน่อยเจ้า คลิปนี้มีไว้เต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า จากระวี Channel เจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe